ขออนุญาตทักทายไหมครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับ เมื่อนี้สิบสาม อ่ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับพี่น้องวันเสาร์นอนนะครับ ขอโทษขออภัยเมื่อสักครู่ stream สดครับพี่น้อง stream สดแล้ว อากาศร้อนครับโทรศัพท์ผมมันเลยหมุนนะครับพี่น้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่คำน้อยพี่ณัฐพรพี่ทเวนตี้นะครับคุณจีราวันนะครับลากา อ่าคุณสุชาติแน่พี่คำโอ้หลายๆคนนะครับที่เขามาบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับกำลังเขามาเบิ่งนะครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่า อ่า อากาศมันร้อนครับ โทรศัพท์มันร้อนเนาะ ไอโฟน นี่มันจะเป็นอย่างสั้นละนะครับขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าพี่น้องก็เบิ่งการเจาะนะครับเจาะธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเป็นโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้มนะครับ อาเจ เคยเห็นไปแล้วมองนี้นะครับบ่แล้วครับปีกายนี่ทำการเอารถมาลงเท่านึงแล้วบ่แล้วนะครับบ่ได้ใส่แยกมาปีนี้ก็เล่นต้องใส่แยกนะครับพี่น้อง ระวังนะครับ ระวัง KOBELCO นะครับ SK สองร้อย SUPER X นะครับของเสียโบนะครับ เมื่อนี้ ทำการขับเองเด้อนะ ทำการขับเองโกยหินออกระวังแขนน้องเด้อนั่นเด้อ กับรุ่นคุณปูนะครับพี่น้องรุ่นคุณปูนี่ HYUNDAI ครับพี่น้อง HYUNDAI นะครับ <laughs> โอ้ยนะครับรุ่นเก่าเก่ากึกรุ่นนี้เขาถึงสามารถเอาใส่ยักษ์ได้นะครับครับโดยน้องโบ๊ทนะครับโบ๊ทมาสิเงิด ซื้อเฟซครับพี่น้องฝากติดตามเพิ่นแน่ โพสแต่โสดสดๆอยู่ครับพี่น้อง <laughs> โสดอย่างเดียวว่าซั่นว่า ต้องซอยกันนะครับต้องซอยกันผู้หนึ่งผู้หนึ่งแยกผู้หนึ่งกวยนะครับงบประมาณอยู่ที่ คันจำบ่ผิดน่าสิสองแสนนะครับสองแสนน้อยๆนะครับพี่น้องผมจัก ตัวเลขสุทธินี่จักเท่าใดนะครับพี่น้อง เอาผู้ลงคนก็สิถามมาว่า มันคือ พ่อดินดานเร็วแท้นะครับแถวนี้มันเป็นดินที่ดินดานหลายนะครับ ดินดานเยอะ นี่ก็สู้กันอยู่นะครับเอารถแมคโครขุดอย่างเดียวว่าได้นะครับ ถึงกับแขนฉีกเลยทีเดียวนะ <laughs> อ๋อนะครับนี่เบิ่ง เสียโบเพิ่น แล้วก็น้องโบดทุกคนแยกนะครับพี่น้อง อ่า stream สดบ่ได้เด้อนะครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับ ที่เขามาเบิ่งนะครับเพราะว่า ความร้อนโทรศัพท์ขึ้นกับคล้ายๆรถเลยนะครับ อ๋อ เบิ่งดินดานครับพี่น้องป๊าดตัวเอาลงหกเมตรนะครับ HYUNDAI ตัวนี้คันนี้นี่พี่น้องเมื่อกี้นี่ ใส่งานบ่ได้นะครับ อ่าเป็นของครูจอยนะครับเป็นของครูจอยอยู่ที่บ้านเกาขาม ผู้เชี่ยวชาญเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเป็นหยังคือว่าผู้เชี่ยวชาญเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเพราะว่าอบอบตเกาขามครับพี่น้อง สิเป็นหนึ่งในประเทศนะครับ บ่ได้โม้ซอยเพิ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งในประเทศในการ เฮ็ดโครงการธนาคารน้ำใต้ดินนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล ต่างๆนะครับของประเทศไทยนี่ที่จะทำการ เฮ็ดธนาคารน้ำใต้ดินนี่ก็ ต้องมาศึกษามาดูงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาขามนะครับ โอ้เพิ่นเก่งนะครับต้องมาศึกษาดูงานนะครับว่าเป็นอย่างไรเจาะลงไปแล้วน้ำเขียวหลืมๆออกตลอดปีบ่มี อ่า บ่มีแห้งนะครับพี่น้องบ่มีแห้งเฮ็ดจังไดดินจังไดมันสิเป็นธนาคารน้ำใต้ดินได้นะครับ นี่ให้มาศึกษาผู้ใดอยากมาศึกษาดูงานก็ เชิญชวนพี่น้องนะครับมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเกาขาม อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลครับพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ต่างจังหวัดนะครับมาเบิ่ง เอส เค สองร้อยของเสี่ยโบนะครับโอ้คันนี้ถือว่าซื้อมา ซื้อมาคุ้มนะครับซื้อมือสองมานะครับ เอส เค สองร้อย Super X ครับพี่น้อง ถือว่าคุณภาพ คุณภาพดีนะครับคุณภาพดี ครับเอง หนุ่มรูปหล่อครับเองนะครับเสี่ยโบนะครับไอ้ไส้นี่ละไอ้ไส้ผมนะครับเอา โอ้ เออเออเออโอ้โอ้ อย่าเอามือแมคโครไปตาก ตกลงไม่หนีเพราะอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้เลิกเติบนะครับ หัวแยกนี่ซื้อมาใหม่นะครับฝากทีมงานแน่นะครับผู้ใดอยาก อยากใส่บริการเด้อจังหวัดอุบลนะครับ นอกจากท่อเจริญเค้นก็มีนี่แหละนะครับ <laughs> เสียงคือเสียงเครื่องคือดังดีเลย มีโบพร้อมบ่นี่คือดังบุญบุญ มาเบิ่ง มาเบิ่งหน้าตาคนขับพี่น้อง
นี่ครับผม
สวัสดีครับผมนะครับ มีทั้งเข่า และก็มีทั้งไข่
ครับ
พร้อมมาพร้อม
พอมาพอ
ฝากผู้สาวนะครับผู้ใดที่ว่าท่านมีผู้เบา อยากได้ นมรูปล้อหน้าตาดีครับอาสิบห้าครับพี่น้อง
ครับผม
เออเพื่อนหานะครับโพสมาสุเงินนะครับฝากฝากเฟซน้องน้องไส้ไว้น้ำเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาสู่กันอยู่ทางนี้นะครับระวังดีละ HYUNDAI รุ่นนี้เขาเอิ้นรุ่นยังไงนี่
จังหวะที่ครับ
ห่วยวะ โอ้โห
ถามอย่างเดียวครับ
รับอย่างเดียวมาสันวะอ้าวนะครับพี่น้อง อาจจะเสียงดังแน่เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องออกจากตรงนี้เพื่อน อาจจะรุ่นคุณปูนะครับพี่น้องเนาะ แยกแท่งอย่างเดียวครับพี่น้อง พักหลาย แข็งแข็ง แข็งแห้ง อ่า พาพี่น้องมาเบิ่งเลยครับ บางคลิปที่เห็นเขาเอารถลงลง ห่วยลงห้องไปอย่างเขาคือเอาลงนะครับพี่น้องพวกเราคนบ่เข้าใจดอก มันมีด่ามา <laughs> คือเขาแค่เอารถไมคโครลงไป ในห้วยนะครับ ยางล่องเบิ่งความแห้งของซานี่นะครับ แล้วก็ผู้นั้นผู้นี้โอ้ย อ่ะห้วยเขาดีๆเอารถไปล่องแค่ยังนะครับ <laughs> กะผู้บ่ฮู้ก็ว่าเป็นหยังครับพี่น้องบ่พันว่ากันผมก็บ่ได้ว่านะครับแต่ว่า ก็คือมันเป็นพื้นที่คือจังจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นห้วยนะครับ เป็นห้วยเบิดนะครับ เป็นหยังเขาคือเอาลงรถรถไมคโครลงมายางเบิ้งนะครับ เป็นหยังเขาคือเอารถไมคโครลงไปนะครับ อยากรู้ว่าดินมันสิ อ่าแข็งหรือมันสิอ่อนลงไปย่างเบิ้งซื่อนี่แหละนะครับ คืออย่างซี่เนี่ยมันแข็งแข็งนะครับเขาก็ต้องจ้างรถแยกมานะครับเพราะว่ามันเป็นโครงการ ธนาคารน้ำใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ซึ่งมันมีงบประมาณให้เฮาเฮ็ดนะครับ นี่คือยังเจาะลงจังซี่นะครับ เจาะลงอยู่ประมาณจักสองเมตรน่าสิเจอน้ำครับพี่น้อง สองเมตรถึงสามเมตรนะครับ บ่น่าสิเกินนะครับสูสี น้ำก็สิเขียวคล้ายๆผู้ละคนก็เคยว่าตั้งแต่โคกหนองนาโคกหนองนา แต่ว่า สำหรับพวกเขาแล้วนะครับทีมงานเขาแล้วเนาะมันก็สิว่ามันโคกหนองนาอย่างเดียวนะครับโครงการธนาคารน้ำใต้ดินก็มีคือกันนะครับพี่น้อง ผู้ละคนก็เข้าใจแต่โคกหนองนานะครับ ตรงนี้มันเป็นงบหลวงนะครับบ่ได้เฮ็ดโคกหนองนานะครับ มันเป็นโครงการธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อเพื่อหยังที่ เพื่อให้มันเป็นประโยชน์แก่ประชาชนคือเก่านะครับพี่น้อง อ่าพามาเบิ่งนะครับพามาเบิ่งการเฮ็ด บ่ว่าสิขุดลงเลิกบางคนก็บ่เข้าใจขุดลงเลิกปานใดก็ได้ตัวรถแมคโครบ่แม่นเด้นะครับ ก็ว่าเบิ่งก็นี่มันต้องใส่แยกพร้อมนะครับ บักหัวแหลมๆนี่ล่ะแทงเข้าไปตึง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 นะครับ <laughs> ผู้ละคนเข้าใจก็ว่าเป็นหยังดักละว่านะครับ ผู้ละคนก็คอมเมนต์ทั้งคอมเมนต์ทั้งให้นะครับ โอ้ยบางเทื่อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจกันจักหน่อยนะครับ <laughs> อ่าเป็นโครงการนะครับเป็นโครงการเนาะนะครับโครงการเพื่อที่เขาได้รับนะครับ ได้รับ เอ่องบประมาณมาแล้วจังซี่เฮาสิเฮ็ดเฮาก็ต้องเอารถลงไปย่างเบิ่งในห้วยในห้องครับพี่น้อง พวกเราคนบ่เข้าใจนะ นี่เขากำลังเฮ็ด ให้มันเลิกก็เก่าอีกนะครับสลับ ห้วยนะครับจะเอาเลิกลงไปคักๆเบิ้งนะครับให้น้ำแตกน้ำแตนไปเลยพี่น้องเลยปูน้ำมันเริ่มซิบๆออกแล้วนะครับ จากห้อยแถวรถไมคโครนะครับขั้นนั่นน่ะเหลื่อมๆนั่นนั่นละมองมือนั่น เล็กน้อยน้ำก็จะเขียวครับพี่น้อง ขอบคุณรถแยกนะครับขอบคุณรถแยกของครูจอยนะครับที่มาซอยงานซอยการนะครับ โชคประธานก่อสร้างนะครับ ครับโดยโบสถ์มาสิเงิดเปอร์เซ็นต์ว่าเฟซบุ๊กเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามนะครับช่องอุบลดั้มซิ่งนะครับผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ คลิปนี้อาจสิ เสียงดังไปแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ารถแยกนี่มันเสียงดังเนาะพี่น้องเนาะก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่าเขาเห็นโครงการธนาคารน้ำใต้ดินเขาเฮ็ดจังไดแน่นะครับบ่แม่นว่า เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ อ่าบ่เคยเห็นตอนเขาโจกนะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งแล้วคันผู้ใดชอบใจจังไดก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดแชร์คลิปให้นำแน่นะครับกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อนะครับเพราะได้เป็นกำลังอกกำลังใจทีมงานนะครับ อุบลดั้มซิ่งนะครับ สิ อ่า พยายามหาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะนะครับ คลิปนี้นะครับพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งการแยกซ้ำนี่ละนะครับผู้ใดอยากรู้เรื่องรายละเอียดของการเฮ็ดธนาคารน้ำใต้ดินนะครับอันบ่มาทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้มกะไปหา ข้อมูลอยู่ที่คงองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องทุกคนนะครับจังค่อยเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ